ทำไมมันมืดวะอย่างเงี้ย
ไม่ย้อนแสงว่า
อ๋อ
แล้วก็ เลือกปลายตรงนี้เฮ้ย เนี่ย แล้วก็ อันนี้ใส่ตามลูกศรนะครับ มีลูกศรบอก
ครับ
ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ค่อยปิดฝา ก็ล็อกข้างนอก ง่ายกว่าพี่ไม่ต้องยกโลออกมา
ครับ
เมื่อย พอล็อกแน่นเสร็จเราค่อยตัด ปุ๊บแล้วก็ ร้อยเบรกครับ
อ๋อนั่นย้อนแสง
น้ำแสง นี่ร้อยเบรกข้างบนนะเฮ้ย ร้อยเบรกตรงนี้นะพี่นี่
ครับครับ
ร้อยปั๊บแล้วก็ร้อยตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นบนเลยเหมือนเดิม ก็ไปโผล่ทางนู้น
ครับผม
แค่นี้ เบรกก็จะยกอันนี้ล้อล็อกได้พี่ เวลาเรา ได้ที่แล้วก็ ล็อกเลยได้ที่แล้ว มันก็จะไม่ขยับไปเยื่อน ลองเปิดครับ แต่ตัวนี้มันจะปรับความแน่นตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้จะหมุนข้างในนะ แต่ความ
อ๋อเรามาหมุนแน่นข้างใน
แน่นเราเซตครั้งเดียวอยู่แล้วนะ
ครับครับ
เราก็เซตไว้เอาแค่นี้ เปิดเครื่อง รอมอเตอร์หยุด ก็เริ่มแพ็คงาน ประมาณ1 นาที ไอ้เครื่องอยู่ไหนอะเฮีย
เครื่องอยู่บ้านนู้น
ต้องไปข้ามไปตรงฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับ
ได้
แต่ไม่ได้ใช้เลยเครื่องนั้นนะก็น่าจะคิดว่าพังแล้ว
ลา
มันซ่อมเสร็จแล้วก็ได้เครื่องนี้มาก็เลยกลับ
ก็เดี๋ยวลองดูก็ได้
ว่าหนูกัดอย่างเดียวนะ แต่รุ่นนี้อย่างกันหนู ปีนไม่ได้ปีนไม่รู้จะเข้าทางไหน ปิดหมด